ก็มีเรื่องนึงที่แบบว่าอยากแชร์ให้ทางผู้ขายไม้แล้วก็ผู้ซื้อไม้เนาะ
ค่ะ โอเค
รู้เลยทั่วกันเลยคือ ไม้อ่ะเราซื้อมาสีสวยๆอ่ะปัญหาคือซื้อมาเลี้ยงที่เราแล้วแบบสีมัน
ค่ะ
drop
ค่ะ
ผมก็เคยเจอปัญหานั้นเหมือนกัน
อืม
ผมซื้อไม้จากอีเว็บมาแล้วแบบสีมัน drop
ค่ะ
แต่ว่าดูว่าเพราะอะไรจริงๆแล้วอีเว็บไม่ได้ทำให้ไม้อ่อนแอลงนะครับ
อ๋อใช่ใช่มันมีแบบว่าไม้ที่เรียกอีแวบทำไมไม้ถึงแบบพอมาอยู่กับเราแล้วมันอ่อนแอมันไม่จริงใช่ไหม
ไม่ใช่จริงมันไม่ได้อ่อนแอ มันแค่ มันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม
อ่า
แต่ว่าบ้านเราอ่ะมันไม่เหมาะสมแต่ที่มันปรับตัวไม่ทัน
อือฮึ อืม
ก็คือ ผมมันไม่มีปัญหาเรื่องซื้อไม้ในเว็บมาสวยๆแล้วมา drop ที่ผมเพราะว่า
อืม
ทองเปื้อนฝุ่นยังไงก็เป็นทอง
อ่า
เราอ่ะ มีสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะในการเลี้ยงมันเองอย่างเงี้ย
อ่า
ก็คือเราให้ดูที่ อุณหภูมิของสวนที่ซื้อ
ค่ะ ค่ะ
กับอุณหภูมิของสวนเรา
ค่ะ
ว่าใกล้เคียงกันไหมอย่างผมอ่ะผมจะมีเทอร์โมมิเตอร์คอยบอกว่าสวนผมอุณหภูมิเท่าไหร่ความชื้นเท่าไหร่
อ่าอ่า ค่ะ
แสงผมใช้สแลนเท่าไหร่
แล้วนี่ต้องใช้สแลนเท่าไหร่คะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็น50รวมกับพลาสติกขุ่น
อ่า
ไอเรื่องแสงไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเราใช้สแลนขอแค่ไม่เกิน 70ก็จะเลี้ยงไม้ได้แล้วเรื่องแสงตัดไปแล้วละคือเราใช้สแลนไม่เกิน70 70ถึง50แล้วแต่พื้นที่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอุณหภูมิเนี่ย ถ้า สวนอุณหภูมิ สูงกว่าที่สวนเราไม้เราซื้อมาจากเขาไม้เราจะสวยขึ้น
อ่
ถ้าสวนเขาอุณหภูมิต่ำ แล้วก็สวนเราอุณหภูมิสูง ไม้เราจะสี drop
อื
แล้วก็ความชื้นถ้าความชื้นของที่สวนสูง
ม
ความชื้นของที่เราต่ำ ไม้เราก็จะ drop
อืม
ไม้ถ้าสวนต่ำของเราสวนเราสูงความชื้นนะครับ
สูง
ไม้ก็จะสวยขึ้นถ้าอากาศบ้านเราดีกว่า
อืม
ที่สวนไม้เราจะสีสวยขึ้นถ้าอากาศบ้านเขาดีกว่าบ้านเราไม้เราจะสี drop ประมาณนี้แล้วก็ทำสภาพแวดล้อมเราให้ใกล้เคียงกับที่สวน
อ่า
จะดีนะครับอย่างของผมเนี่ย บ้านผมอุณหภูมิข้างนอก40องศา แต่บ้านภาคกลางที่ผมซื้อไม้มาเนาะเป็น30 35 36เราอะร้อนกว่าไม้มาที่เรามันก็
อืม
drop
อืม
แต่พอเราเข้าหน้าหนาวอุณหภูมิเราลงเหลือ32ไม้เราก็จะกลับมามีสีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราทำ
อืมอืม
evap เนี่ยคืออากาศอ่ะ มันไม่ค่อยสวิงมันจะอยู่ที่ 30ตลอดทั้งปีอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ความชื้นเราสูงตลอดไม้แล้วก็จะกลับมามีสีสวยเมื่อก่อนผมก็ ไม้อ่ะเลี้ยงข้างนอกอ่ะก็ไม่ได้มีสีเราเคยเพาะไม้แล้วเราก็ท้อว่าทำไมสีไม้เราไม่สวยเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็ไปนั่งค้นหาข้อมูลมาว่าเพราะอะไร
ค่ะ
ที่เราบอกว่าเกี่ยวกับความเครียดของไม้
อ่า
ถ้าไม้ไม่มีความเครียดไม้ก็จะได้แสดงศักยภาพของมันได้อย่างเต็มที่
แล้วระหว่างการที่แบบว่าเราควบคุม อุณหภูมิควบคุมอะไรที่อยู่ใน EVAP ค่ะไม้มันโตไวขึ้นด้วยไหมคะ
พอเราควบคุมสภาพแวดล้อม
ค่ะ
เมื่อสภาพแวดล้อมเหมาะสมอ่ะไม้มันก็จะโตต่อเนื่อง
อ่า
มันจะโตดีกว่าอยู่แล้วดีกว่าขึ้นขึ้นลงลงอ่ะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนคนเราอ่ะเจอฝนเจอแดดมันก็ป่วยไม้ก็เหมือนกันอย่างเงี้ยครับถ้าแบบคนอยู่อากาศสบายๆทั้งปีเย็นทั้งปีอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
คนเราก็จะสุขภาพดีไม่ป่วยไม่เจ็บอย่างเงี้ยครับเหมือนกันไม้ก็เหมือนกันเพราะเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเนาะ
อ่า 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 อ่าโอเคค่ะอย่างวันนี้ก็ขอบคุณน้องบิวมากนะคะช่องทางการติดต่อหรือว่าอัปเดตของน้องบิวคือช่องทางไหนบ้างนะคะ
มี Facebook ครับเป็นบิวรุตภาษาอังกฤษ
ค่ะ โอเค
มีเพจสวนไม้แม่มี
ค่ะ
TikTok สวนไม้แม่ครับ
โอเคค่ะถ้าน้องบิวมีต้นไม้อะไรจะปล่อยนะคะน้องบิวก็จะอัปเดตเนาะในเพจนะคะแล้วก็ TikTok แล้วก็ใน
อ่า อ่า
Facebook ส่วนตัวเนาะ
ครับประมาณช่องทางนั้น
โอเคค่ะขอบคุณน้องบิวมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม